สวัสดีครับ Accord นะฮะ น่าจะตัว จี แปด นะฮะ ครับ ก็ลูกค้าเขามาเคลมประกันรอบคันนะครับ ก็ทำสี ทู เค เต็มระบบนะฮะ ก็เพิ่มงบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเพิ่มอยู่แล้ว ถ้างบประกันคงคงไม่พอนะครับ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ประกันเขาจะให้งบมาเบื้องต้นเท่าไหร่นะครับ Excess มีอยู่แล้วนะครับ แต่อยู่ที่ลูกค้าว่าเขาทำมานานหรือเปล่า ถ้าทำมาต่อเนื่องหลายปีก็ Excess ก็น้อยนะครับ ก็ครับเนี่ยก็พ่นเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขัดลงเงาเท่าไหร่ครับ สีก็จะหนาอย่างนี้ฮะ เลกเกอร์ก็จะฉ่ำเพราะว่าเลกเกอร์เราก็อัดสามเที่ยวนะครับ ก็ถ้าทำตามงบประกันมันจะเลกเกอร์จะบางหน่อยนะฮะเพราะว่ามันใช้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามน่าใช้นะมาแรกๆอย่างนี้เลยฮะเนี่ย <laughs> โอ้โหบุบนะฮะมันโดนอะไรมาก็ไม่รู้ฮะจำไม่ได้น่าจะโดนปูนนะรถปูนนะฮะเละมีรอยลอกคันเลยนะครับ สกงสเกิร์ตแตกออกหมดนะครับลูกค้าก็อดทนขับมาโอ้โหพักใหญ่เลยนะฮะทำใจไม่ได้ฮะเอายัดเข้าอู่เลยนะครับแต่เคยทำอู่ที่ตามงบประกันก็สีมันจืดๆนะฮะก็มาทำที่นี่ก็ถือว่าติดใจนะฮะแล้วก็ลูกค้าก็เปลี่ยนเปลี่ยนพวกพวกยางพวกขอบด้วยหลายตัวอยู่นะครับ ก็สมบูรณ์แบบนะครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็เปลี่ยนยางทำล้อแม็กนะครับล้อแม็กเก็บรอยนะครับ เจียเก็บรอยนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ถอดอะไรเยอะแยะนะฮะเพราะมันไม่ได้ชนหนักนะเป็นรอยเฉยนะครับ โอเคครับ ยังไงฝากเอ่ออู่ S A K ไว้อ้อมใจนะฮะอ้อมกายนะฮะนะฮะสนับสนุนเรานะครับผมว่างแวะมานะครับผม